สวัสดีครับพี่น้องครับแม่วันนี้เคร่งเครียดแต่เช้าเลยแล้วเรื่องเก่าๆน่าเบื่อมากที่สุดเลยนั่นก็คือ ไก่พี่น้องไก่ทุกคนฟังผมพี่น้องไก่ที่มาวัดหลวงคุณทุกคนฟังผมผมนี่ไม่อยากออกมาหน้าวัดเลยนะผมอายโคตรอายทุกครั้งเลยนะไก่เนี่ยชอบพาฝรั่งอ่ะลากฝรั่งมา take a photo with him take a photo with him very famous เขาไม่ตายกับผม เขาไม่ถ่ายฝรั่งสไตล์เขาอ่ะเขาไม่ได้แบบคนไทยเห็นคนดังเห็นอะไรแล้วก็โอ้ขอถ่ายรูปเขา นะฝรั่งไม่ใช่นะฝรั่งไม่ใช่นะ ดังนั้นฝากนิดนึงผมเบื่อผมออกอากาศหลายที ก็บอกพี่น้องไกลหลายทีว่าอย่าทำผมอายเวลามันไม่ถ่ายอ่ะอาย เข้าใจป่ะบางทีเขาก็บอกอ๋อไอ้ถ่ายรูปอยู่อ่ะอยู่ไปยืนผลักไอ้ไก่ไปยืนไอ้ไก่ก็บอกไม่ใช่ให้อยู่ให้อยู่โอ้โหกูจะประสาทแดกก็ไม่ใหญ่อายมันอายไก่พี่น้องไก่ขอร้องเจอผมแนะนำเฉยๆว่าคนคนนี้เป็นคนสร้างวัดพอ ถ้าเขาอยากถ่ายเขาจะบอกเองว่าอยากขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมเอออย่างนี้สิ ไม่ใช่มาถึงลากเขามาเป็นฝูงนะละมาถ่ายรูปถ่ายรูป คนสร้างวัดมา ไอ้งานแล้วเขาก็งงชิบหายเลยหาอะไรวะถ่ายกับใครผมไม่สน นะพี่น้องไกลผมออกอากาศหลายทีแล้ว ก็วันนี้ก็เจออีก โคตรเซ็งเลย ผม นะพี่น้องไกลพอนะ พี่น้องไกลฝรั่งพอไกลจีนไม่เป็นไร ไกลจีนนะเขาโอเคเขาอยากถ่ายรูปอยู่แล้วสไตล์จีนกับเราไม่เหมือนมันเหมือนกัน แต่ฝรั่งไม่ได้นะครับนะโอเคขอร้อง เจอผมแนะนำพอ นะอย่าเรียกมาถ่ายรูป ถ้าเขาอยากถ่ายเขาจะพูดเองนะโอเคนะจะได้ไม่อายพี่น้อง กูอาย กูอาย สวัสดี